สามสิบ วัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท กินยังไงให้รอด วันที่ ห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับ Minere Around กับ challenge สามสิบ วัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้นะคะเป็นวันที่ ห้า แล้วค่ะ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Minere Around ด้วยนะคะ
จากที่เราทำ challenge กันมานะคะ แล้วก็กินแต่ข้าวใช่ไหมวันนี้เราก็เลยคิดว่าเป็นเมนูเส้นดีกว่านะคะ เราก็เลยจะมาทำผัดไวๆนั่นเองจำได้ใช่ไหมว่าวันนั้นน่ะเราซื้อผักคะน้ามานะคะ เพื่อมาใส่ในข้าวผัด วันนี้เราก็ยังเหลือผักคะน้าเต็มเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็แบ่งเนื้อหมูออกมาได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นไปลวกกันค่ะ
ลวกเส้นนะคะ ก็ไม่ต้องทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันจะเละเกินไปค่ะ แล้วก็เอาน้ำมันเจียวในซองนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปกันเส้นติดกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาคะน้าที่เหลือจากการทำข้าวผัดเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว เอามาหั่นเตรียมเอาไปผัดค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ ใส่หมูที่แบ่งออกมาที่เราหมักเอาไว้นั่นแหละค่ะ เอามาผัดในกระทะร้อนๆนะคะ พอหมูเริ่มสุกค่ะ เราก็เอาไข่ไก่ใส่ลงไปเลย มินิเล่ใช้สองฟองเลยค่ะ กลัวไม่อิ่ม หลังจากนั้นพอไข่เริ่มสุกนะคะ หลายคนก็อาจจะชอบคะน้าที่กรอบๆก็ใส่ทีหลังค่ะ แต่สำหรับมินิเล่เนี่ยชอบคะน้าที่มันนิ่มๆ ก็เลยใส่คะน้าลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสที่เขาให้มาในซองบะหมี่นั่นล่ะค่ะ ถ้าใครชอบรสจัดก็สองซองไปเลย ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ และก็ซอสฝาเขียวค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำตาลตัดรสสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องหวานมากค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลย จริงๆแล้วเนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ แค่รอคะน้าสุกเท่านั้นเองค่ะ แถมเรายังเหลือผักชีจากเมื่อวันก่อนนะคะ ก็เอาใส่ลงไปผัดด้วยเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เทใส่ลงจานค่ะ แบ่งออกเป็นสองมื้อนะคะ ริง ได้มาแล้วค่ะ ขอชิมแล้วนะ วันนี้นะคะเราก็เลยไม่ใช้เงินสักบาทเลยจ้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Minere Around ด้วยนะคะ